ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหวยซองเขียนมือนะคะ รายการที่จะมาวิเคราะห์เลขเด็ดเลขดังจากหวยซองที่แอดคัดมาให้เป็นพิเศษสำหรับวันนี้พบกับแอดเลขเด็ดคนเดิมตัวจี๊ดแห่งวงการใบ้หวยว่าอย่างนั้นกันเลย <laughs> ที่จะมารับหน้าที่แจกเลขเด็ดให้กับทุกท่านประจำงวดวันที่ 1 เมษายน 2565 ก่อนอื่นขอรายงานผลกันสักหน่อยนะคะ เมื่องวดที่แล้ว 16 มีนาคมเนี่ย เลขที่ออกนะก็คือ 737 867 ส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัวเนี่ยออกเป็น 03 นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างก็ชุดสรุปของเราเนี่ยเข้าอยู่นะ ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆรายการนะฮะที่ตามชุดสรุปแล้วแต่ส่วนเลขที่แอดชอบเนี่ย 38 หลุดไปนะฮะคือมันมาทั้ง 8 มาทั้ง 3 นะแต่ว่ามันแยกไปออกบนตัวล่างตัวเนาะแล้วก็ออมสินก็เฉียดเหมือนกันไปออก 68 ซะได้ แต่ยังไงก็ชุดสรุปของเรานะฮะก็ไม่ธรรมดาเลยนะฮะเมื่อวันที่แล้วชุดสรุปของเรา มีทั้ง 67 68 ใครที่เอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะแล้วก็ไปซื้อออมสินด้วยเนี่ยก็คงจะได้รับทรัพย์รับโชคกันไปทั้ง 2 ตัวเลยนะฮะและนอกจากนี้นะฮะหวยซองที่เราแกะกันเมื่องวดที่แล้วนะฮะก็เข้ากันมาหลายซองเลยเข้าตรงๆหลายซองเลยนะฮะไล่เรียงกันไปก็จะเป็นซองแรกก็คือ 3 ตัวชุดเดียวอันนี้ให้ 67 บนตรงๆเลยนะฮะแล้วก็มีเก่งล่างชัวร์อันนี้ที่แซวกันเล่นๆเมื่องวดที่แล้วนะฮะถ้าจำกันได้เราบอกว่าเฮ้ยเก่งบนชัวร์มันไม่เข้ามา 8-9 งวดแล้วเก่งล่างชัวร์จะเป็นยังไงเอ้ยเข้าว่ะซองงวดที่แล้วเข้าจริงๆนะคุณผู้ชม 67 มาตรงๆเลยไม่ธรรมดาเหมือนกัน นอกนั้นซองที่เหลือเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องเป็นของสายวิ่งสายรูดเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้เป็นเลขเด่น 3 กันเนาะแล้วก็ส่วนชุดจับคู่เนี่ยมันหลุดไปก็คือเข้าแต่ตัวเลขเด่นนะคะใครที่เป็นสายวิ่งสายรูดเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดเนี่ยนะคัดหวยซองมาให้เป็นพิเศษเลยนะฮะก็คือซื้อมาแต่ซองหลังร้านเลยจะมีแค่ซองหน้าร้านอยู่ซองเดียวเท่านั้นก็คือซองเก่งบนชัวร์ งวดที่แล้วไม่รู้เป็นยังไงนะฮะเข้าหรือเปล่านะใครรู้บอกแอดทีเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยหาซื้อไม่ได้นะฮะอยากรู้ว่ามันจะเป็นแบบ หลุด9งวดติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วงวดนี้จะเป็นเลขหลุดงวดที่10หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่างวดนี้เรามาแกะให้ดูกันนะครับสำหรับเก่งบนชัวร์นะฮะและนอกจากนี้นะที่แอดพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือที่บอกว่าเอามาแต่ซองหลังร้านต้องบอกเลยว่าบางซองเนี่ยชื่อไม่คุ้นเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์ฝีมือกันหน่อยนะว่าซองที่เราไม่คุ้นชื่อเนี่ยมันจะเด็ดขนาดไหนนะฮะถึงไปหลุดไปอยู่หลังร้านเนี่ยแล้วมีคนตามไปซื้อได้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเราไปตามไปดูกันหน่อยว่ามันเด็ดขนาดไหนนะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะย้ำกันเสมอนะฮะรายการของเราเป็นเพียงแค่ แนวทางการวางตัวเลขให้กับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ การที่เราพูดว่าบนล่างวิ่งลูดโต๊ดอะไรก็ตามนะคะเป็นเพียงแค่คำศัพท์ที่ทำให้คนดูเข้าใจง่ายขึ้นเท่านั้น รายการของเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกรูปแบบนะครับจะซื้อจะเสี่ยงเนี่ยก็เน้นเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่า9ซองที่แอดคัดมาให้เป็นพิเศษเนี่ยจะมีซองอะไรกันบ้างครับเริ่มกันซองที่1นะเก่งบนชัวร์อันนี้เป็นซองหน้าร้านซองเดียวของเรานะที่เราคัดมาในวันนี้ก็อย่างที่บอกไปไม่รู้ว่างวดที่แล้วเนี่ยเข้าหรือเปล่าแต่ถ้ามันไม่เข้านี่ก็คือ9งวดติดต่อกันแล้วที่มันหลุดนะฮะสำหรับงวดนี้เนี่ยเขาให้มาเป็นเลขเด่น9นั่นเองครับจับ2ตัวก็มี92กับ95 9จริงๆด้วย <laughs> อ้าวลองดูกันฮะอาจจะเก่งเหมือนเก่งล่างชัวร์หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ว่างวดนี้ได้มาเป็นเก่งบนชัวร์ส่วนเก่งล่างชัวร์เนี่ยหาซื้อไม่ได้นั่นเองครับซองที่2อันนี้ที่บอกไปนะฮะเริ่มเป็นซองหลังร้านล้วนๆนะครับ ชื่อไม่คุ้นเลยก็คือวางล่างนะฮะตัวเดียวพร้อม2ชุด แกะออกมาก็จะเป็นเลข เด่น2นะฮะจับ2ตัวก็จะเป็น23กับ26ครับผมซองต่อมาค่ะเก่งจริงร่างนะฮะอันนี้ก็อย่างที่บอกไปเป็นซองหลังร้านเองเหมือนกันแล้วก็ชื่อจริงๆชื่อมันคล้ายๆกันหมดนะฮะชื่อหวยซองแต่ละซองเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าไม่คุ้นเหมือนกันซองหลังร้านพวกนี้เราไม่คุ้นชื่อเหมือนกันนะฮะเหมือนจะเป็นซองมาใหม่ก็เดี๋ยวเราลองตามพิสูจน์ฝีมือกันหน่อยว่าซองที่เขาคัดมาเอาไว้หลังร้านเนี่ยมันจะเด็ดขนาดไหนนะแกะออกมาก็จะเป็นเลข เด่น2อีกเหมือนกันนะฮะจับ2ตัวก็จะเป็น28กับ29นั่นเองครับ ไปต่อซองที่3อันนี้เพชรน้ำหนึ่งนะฮะเหนือใต้2ชุดซองคุ้นเคยของเราตอนนี้ถูกจัดให้อยู่ในหมวดซองหลังร้านอีกเหมือนกันนะฮะรู้สึกว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหลังๆเนี่ยเขาเอาไปเก็บอยู่หลังร้านกันหมดนะฮะ วันนี้ก็เลยจัดมาเป็นชุดพิเศษนะฮะก็คือรายการหวยซองเลขหลังร้าน แกะออกมาเลยดีกว่านะฮะแกะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาแกะออกมาเลยก็จะเป็นเด่น7นะครับจาก2ตัวก็จะมี75กับ79นั่นเองครับ ซองต่อไปนะฮะซองพิชิตชัยตัวเดียวพร้อม2คู่ไม่คุ้นชื่อเหมือนกันนะฮะดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่รู้ก่อนรวยก่อนนะครับแกะออกมานะฮะให้เป็นเลขเด่น8นะครับ จับ2ตัวมี84กับ85นั่นเองครับซองต่อไปนะครับชื่อว่า VIP กุหลาบแดงให้โชค ให้เลขน้อยชุดสุดแม่นยำไม่คุ้นชื่ออีกเหมือนกันนะฮะประกันเลขวิ่งบนล่าง 6,000 ขายขาดในราคา100 <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเลขกันเลยดีกว่านะฮะว่าเขาให้เป็นเลขอะไรแกะออกมานะฮะเป็นบนน่าจะใช่ไหมก็จะเป็นบนเนาะบน38แล้วก็39นะฮะส่วนเด่นล่างเป็น8ก็จะจับออกมาก็จะมี85กับ87นั่นเองครับต่อมาเป็นซองม้าสีหมอกอีกหนึ่งซองนะที่อยู่ๆก็ถูกจัดให้เป็นอยู่ในหมวดของซองหลังร้านนะครับจากที่ปกติเขาขายหน้าร้านเนี่ยแล้วอยู่ๆเขาก็ไปเก็บไว้ข้างหลัง เราก็เลยเรียกว่าหมวดซองหลังร้านนะฮะ ซองม้าสีหมอกนะฮะงวดนี้เขาให้มาเป็นบนเด่น6นะฮะจับ2ตัวเป็น64กับ65 ส่วนล่างเนี่ยให้มาเป็นเลข5เนาะจับ2ตัวก็จะมี52กับ54นั่นเองครับ ซองต่อมาอันนี้ซองประจำของเราแล้วก็เป็นซองหลังร้านเจ้าประจำนะฮะก็คือสูตรอาจารย์พันทิพย์บนล่างวันนี้เขาให้มาเป็นเลขเด่นบนนะฮะ3กับ8จับ3ตัวมี814 815แล้วก็825นะครับส่วนเด่นล่างเนี่ยให้มาเป็น5กับ0จับ2ตัวมี2520 7570แล้วก็8580นั่นเองครับซองต่อมาเนี่ยฮะก็เป็นซองประจำของเราอีก1ซองนะฮะก็คือดวงเศรษฐีบวกเงินไหลมานะครับเป็นซองหลังร้านดั้งเดิมนะฮะที่เรา ซื้อมาแจกกันเป็นปีแล้วเนาะแล้วก็ เข้าเป็นประจำเนาะแล้วก็ปกติเนี่ยเราก็จะชอบเอามาเป็นแบบตัวเลขหลักนะดวงเศรษฐีนะวันนี้เขาให้มาเป็นวิ่งล่าง5นะครับจับ2ตัวก็จะมี2 5 7 5 8 5ส่วนเงินไหลมาเลขเด่นบนเนี่ยก็จะให้มาเป็น8จับ3ตัวก็จะมี8 1 4 8 1 5แล้วก็8 2 5นั่นเองครับ เอาละครับแล้วก็ครบกันแล้วนะฮะกับ9ซองที่แอดคัดมาให้เดี๋ยวเราไปดูชุดจับคู่เลขเหมือนกันเลยดีกว่าว่าชุดสรุปของงวดวันที่1เมษายนเนี่ยจะมีตัวเลขไหนเข้ามามากที่สุดแล้วก็จะมีเลขเด่นอะไรกันบ้างครับ และนี่ก็คือชุดสรุปของเรานะฮะประจำงวดวันที่1เมษายน 2565 นะครับก็จะมีเลข2เลข5แล้วก็เลข8นะครับเลข2ก็จะมี25 29 28 20นะครับเลข5ก็จะมี57 58 59 50นะฮะส่วนเลข8ก็จะมี83 81 80นั่นเองครับ สำหรับงวดนี้นะครับเลขที่มาเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเลข8เนาะแล้วก็จะมีเลข3เลข5แล้วก็เลข2ที่เป็นเลขที่มาเยอะรองลงมานะครับ แต่สำหรับแอดเนี่ยนะฮะวันนี้ชอบเลข2ถ้าถามว่าทำไมถึงชอบเลข2ก็เป็นเพราะว่าปฏิทินส้มฉุนวัดทรงเสวยนะคะที่แอดเอามาแจกเมื่องวดที่แล้วถ้ายังจำกันได้เดี๋ยวแอดขึ้นภาพให้ดูเลยละกันว่างวดนี้เขาให้เลขอะไร งวดนี้นะคะเขาให้มาเป็นเลข คุณผู้ชมต้องลองสังเกตดูอะแอดก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่แอดเห็นเป็นเลข2แต่ใครเนี่ยเห็นเป็นเลขอื่นเนี่ยก็แล้วแต่ว่าใครจะเห็นเป็นเลขอะไรแต่ต้องบอกเลยว่างวดนี้แอดชอบเลข2เป็นพิเศษ แล้วก็ถ้าดูจากชุดสรุปนะคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมมันมี205080ก็ต้องบอกเลยว่า หลายๆซองให้เลข0มาเยอะเหมือนกันแต่ว่ามันจับคู่กันไม่ได้ แอดก็เลยใส่เป็นแบบเป็นติ่งเนื้ออยู่ข้างหลังนะคะเป็น205080สำหรับใครชอบเลขไหนเนี่ยก็ลองพิจารณากันดูนะคะใช้วิจารณญาณในการซื้อนะครับไม่ใช่ว่าแอดบอกอะไรไปก็ซื้อหมดหรือว่าเห็นตัวเลขอันไหนอยู่บนหน้าจอก็ซื้อหมดไม่ได้นะคะคุณผู้ชมนอกจากนี้นะฮะก็ใครที่อาจจะไม่ชอบชุดสรุปเนี่ยก็ลองไปเปิดดูครึ่งแรกของเราใหม่นะคะว่าหวยซองแต่ละซองที่เราคัดมาแจกเนี่ยคุณผู้ชมชอบซองไหนหรือจะลองใช้ทริคแบบว่าสุ่มจิ้มไปดูใช่ไหมสุ่มจิ้มเลยว่าเปิดมาช่วงนี้เจอซองไหน ตามซองนั้นก็ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมเหมือนกับแบบดวงของเราแบบเหมาะเจาะกับซองนี้ก็ลองตามซองนั้นดูก็ได้นะครับเอาละครับแล้วก็ครบถ้วนกันแล้วนะครับสำหรับรายการหวยซองเขียนมือประจำงวดวันที่ 1 เมษายน 2565 สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับได้รับทรัพย์รับโชคสมความตั้งใจสมหวังกันทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ทุกคลิปเลยนะฮะหรือว่ากดทุกอันนะฮะเห็นคลิปไหนของเพจเราเห็นคลิปไหนของช่องเราเนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจนะฮะคอมเมนต์มาก็ได้ว่าอยากได้อะไรนะฮะเดี๋ยวแอดจัดมาให้กันหมดนะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วก็มาพบกันใหม่ในงวดหน้า สวัสดีครับ